มาค่ะพี่น้องวันนี้แม่เพียวมา ตลาดนัดเอสัญจรอาหารทะเลค่ะ มาชมกันค่ะ แม่เพียวก็จะเอามาซื้อกุ้ง
มาค่ะเดินไปกับแม่เพียวนะคะเดี๋ยวแม่เพียวจะพาชมตลาด อันนี้เป็นแผนก ของแห้งค่ะเป็นพวกอาหารทะเลค่ะพี่น้อง ปลาหมึกพวกกุนเชียง นะคะหลากหลายค่ะ พวกกะปิ อันนี้เป็นงานอยู่อำเภอโพนสวรรค์นะคะจังหวัดนครพนม เป็นงานอี สินค้าอี ของทะเลค่ะมาลงค่ะสองวันวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ คนก็เริ่มทยอยมานะคะ แวะดูกุ้งนิดนึงค่ะพี่น้อง เป็นกุ้งทะเลค่ะกุ้งขาว นะคะ ราคาตามป้ายเลยค่ะพี่น้องสองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อโลค่ะ สดๆค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ ไซส์เล็กแทบจะไม่มีแล้วค่ะพี่น้องมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเขาคัดมาค่ะพี่น้อง คุณลุงเพื่อนพา เดินไปดูกุ้งแม่น้ำค่ะ ไปชมกุ้งแม่น้ำกัน ทางก็จะแฉะนิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกค่ะ ทั้งฝนตกทั้งน้ำอีก น้ำแข็งที่เขาแช่อีกกุ้งแม่น้ำนะคะแล้วก็น้ำออกซิเจนของปลา
โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยแฉะแฉะแฉะ แฉะมาก อืมตรงนี้ค่ะพี่น้อง เอาตัวใดเอาเอาตัวใด เออสองร้อยสิบหมดตอนนี้ยี่สิบห้าหน้าตัวเมื่อวานเนาะ หน้าตัวเมื่อวานเอาตัวพูด นี่ค่ะพี่น้องราคาตามป้าย
คนเยอะพี่น้อง โอ้ในน้ำในสามร้อยเนาะ ก็ตักขึ้นมัน เออมีราคา ราคาสามร้อยสามห้าบาท ตัวดิ้นดิ้นอยู่เลยค่ะพี่น้อง เป็นมหกรรมสินค้า กุ้ง กุ้งกล้ามกรามตัวใหญ่ พ่อบอลลู เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูยกดู สงสัยยังอะไร เอาเดี๋ยวเอาตัวนั้นเอาตัวบนบนนะ เขาบอกให้เอาตัวตัวที่มันโค้งเลยตัวเหยียบหัน ตัวเหยียบหันมันมันมันอันนั้นแล้วตัวตัวที่มันโค้งหันนะ เออน่าจะได้แล้ว มาเลือกกุ้งค่ะทุกคน ทอดบะโลพี่ เป๊ะบ่ แน่ บอกให้เขาไปซื้อทางผู้นี้ บอกสิไปซื้อทางผู้ซื้อกุ้งทะเลเนี่ย นี่นะ อ๋อ ผักขนาดเลยวันนี้วันสุดท้ายบอกคะแล้วพรุ่งนี้ไปไหนคะ นาแกเนาะ โอ้ ไกลแล้วคอยอยู่กุสมาน เจ้าขโมยไปลงกุสมานแน่ เออ ลงกุสมานแน่น่ะ
มาทางนี้เนี่ยนะจะไปทางใด พี่เงินเหลือซื้อโดนัทนะคะ
ซื้อโดนัทต่อค่ะเพราะว่า แม่เพียวก็อุดหนุนกุ้งเพิ่นแล้วนะคะพี่น้องเป็นตลาดนัดเอคาราวานสินค้าอาหารทะเลค่ะ มีสองวันค่ะพี่น้องมีเมื่อวาน กับวันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแม่เพียวก็ แวะซื้ออุดหนุนนี่โดนัท กลับให้ลูกกันค่ะพี่น้องชิ้นละสิบบาทค่ะ บรรยากาศก็เหมือนจะฝนตกนะพี่น้องคนก็มาเยอะอยู่แต่ว่าครึ้มครึ้มขนาดเลย นะคะชิ้นละสิบบาทน่ากินมากค่ะโดนัท อร่อยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยพี่น้องจะจะเอา ตัวไหนดีเยอะแยะ แม่เพียวก็เอาประมาณ สี่ชิ้นค่ะให้ลูก ลูกสี่ชิ้น สีสันน่ากินค่ะ ของขายดีมากนะคะพี่น้องอาหารทะเลนะถูกค่ะถูกมาก ครึ่งต่อครึ่งค่ะลดราคาค่ะเป็นพวกกุ้งกุ้งแม่น้ำกุ้งอีก ทะเลพวกปูม้าพวกไอปลาซาบะ แต่ละคนซื้อกันคนละสองโลสามโลค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาเลาะชมนะคะจ่ายเงินค่าอีโดนัทก่อน สีสันน่ากินมากค่ะพี่น้อง มาเดินชมด้วยกันนะคะ ไปก็ไปแบบเร่งรีบค่ะพี่น้องเร่งเอเร่งรีบเพราะว่า เขาเปิดตอน เที่ยงค่ะตอนเที่ยงถึงสองทุ่มนะคะวันนี้วันนี้วันสุดท้าย แม่เพียวก็ไปประมาณบ่ายสามค่ะเพราะว่ารอรถจากลูกชายค่ะ ลูกชายไปหาหมอที่เมืองที่ตัวสกล ก็เลยรอรถเพิ่นค่ะ เนี่ยค่ะสีสันน่ากินมาก นุ่มนะคะ ร้านนี้นุ่ม ขายสินค้าหลายอย่างค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย แม่เพียวก็จะเดินดูอีกพวกปูพวกเอ ปลาซาบะค่ะ ให้คุณลุงเพิ่นเลือกว่า มันจะเอา ไปทำเมนูอะไร นี่นะคะราคาก็ตามป้ายค่ะ ราคาตามป้าย สดๆทั้งนั้นนะคะพี่น้อง นี่ค่ะปลาซาบะ ตัวละสามสิบห้าบาทค่ะพี่น้อง มีทุกปลาค่ะ แม่เพียวปิดเสียงนะคะ ไม่ได้ยินในเสียงที่เขาคุยกันตลาดเพราะว่า ในตลาดมันมีเสียงเพลงค่ะพี่น้อง ก็เลย ปิดเสียงค่ะ นี่ค่ะลุงเพิ่นเอาสองตัว ปลาซาบะสด นานๆมีทีเราก็ซื้อตุนไว้ค่ะพี่น้องได้หลายวันอยู่